โอ้ ประหยัดไป หกดอลลาร์ได้เลยมั้งนี่ จ้า บรรยากาศปั๊มน้ำมันค่ะ อ่ะพี่เอ็มเค บรรยากาศปั๊มน้ำมันรับคุณแม่หน่อยค่ะจ้ะ ประหยัดไปห้าหกลิตรเลยได้โปรโมชั่นจ้า พี่เอ็มเคทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทายเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่จะสตาร์ทรถขับรถให้จ้ะ
Hi.
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าให้คุณพี่สิริออนด้วยนะลูก
เออ ต้องคาดเข็มขัดแต่ไม่คาดเข็มขัดก่อนแล้วก็ถือหน่อย
นี่ อ๋อ อีหลาคาดเข็มขัดกัน อ่า โอเค บรรยากาศปั๊มน้ำมันเมื่อกี้เราไปช้อปปิ้ง ได้เยอะเลยค่ะ จ้า ช่วงนี้ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยจะโปรโมชั่นเยอะนะคะ แต่ว่าต้องมาซื้อให้ทันนะ เพราะว่าถ้าซื้อช้านี่นะ หมดไปเยอะเลย เพราะมันเป็นมหาวิทยาลัยเนาะ เป็นเขตมหาวิทยาลัย โอ้ คนเยอะ เด็กเยอะ แต่วันนี้คุณแม่ว่าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ปกติโอ้ยคนแน่นมากเลยจ้ะ อันนี้เรามา Kroger นะคะ Kroger มารับโปรโมชั่นเติมน้ำมัน มาซื้อช้อปปิ้ง <laughs> ได้ของกินเยอะเลย เย็นนี้ได้อะไรทานคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทอดปลาแซลมอนกินนะ ทอดปลาแซลมอนกินเนาะลูกเนาะ อืม อ่ะให้พี่ๆเขาดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศปั๊มน้ำมั
โอ้ ย
น <laughs>
หาแนวยากกี่ที
โอ้ยรถสวนกันไปรถสวนกันมา ชาร์จไอ้เครื่องเครื่องเล็กๆ อืม รถสวนกันไปรถสวนกันมา รถเริ่มเยอะแล้วคุณลูก
อืมอืม
เขาเริ่มเลิกงานแล้วใช่ไหมนี่ อ่า กลับไปพี่เอ็มเคทานข้าวไหม ทานข้าวกับไก่ไหมลูก ไก่อบไหม
อ่าก็กินแล้วแม่เพราะหนูก็เหนื่อยด้วย
จ้า เอาส้มตำไหม เรามีมะละกอนะ มามีตำให้นะคะ วันนี้จะมีลูกค้ามาเอาครีมเอากาแฟนะจ๊ะ แม่นัดเขาหลังจากพี่เอ็มเคเลิกเรียน อืม เขาจะมีเลนตรงกลางนะคะ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย
นัดใครมาเอาครีม
เอ้ย อะไรนะคะ
นัดใครมาเอาครีมนะ
นัดคุณเชเรียจ้ะลูกมาเอาครีม แล้วก็น่าจะเป็นกาแฟด้วย ที่นี่เวลาเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เราจะมีเลนกลางนะคะ
เรียบร้อย
หมดแล้วเหรอคะลูก
หมดละลืมชาร์จเลยทำนู่นทำนี่
อืม <laughs> ดับแห้งไปเลย
มันจะเป็นไรบ้างมันจะค้างไหม
อะไรนะคะลูก
ไลฟ์มันจะค้างไหมหรือว่า
นั่นแหละแม่ก็เลยลองลองเสียบชาร์จดูค่ะ หรือว่าไลท์จะดับปึ๊บไปเลยแม่ก็ไม่แน่ใจ เส้นนี้เดี๋ยวต้องขยายนะนี่คุณแม่ว่าเนี่ย เพราะตอนนี้การคมนาคมกำลังวุ่นวาย โอ้โหรถคันนี้ก็ได้ นี่ลูกนี่ร้านตัดผมอ่ะ
หืมใช่เลย
จ้า คนมากันเยอะเลย ค่ะ เดี๋ยวดูถนนตรงนั้นแล้วก็ bye bye เพื่อนๆนะคะ จ้า หรือว่ารอตอนแม่ติดไฟแดง เดี๋ยวให้แม่ ปิด
อุ้ย
อือฮึไม่โอ้อ่าก็ไฟแดงนาน